เทิงและละครวงเวียนหัวใจเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้นะคะ นาพาสมานะชานันติ พาเลหิปันทิตัง คนเราเมื่อยังไม่พูด ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นพาลหรือบัณฑิต
ส่วนภาพปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูทะเลทุงหนึ่งเดียวในโลกนะครับในงานเทศกาลวิสาขปุณณมีบูชาจัดกันที่โบราณสถานเมืองฟ้าแดดสงยางพระธาตุยาคูอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ซึ่งตอนนี้ค่ะมีการประดับประดาตกแต่งอย่างสวยงามนะคะ พร้อมกับเชิญชวนพุทธศาสนิกชนและนักท่องเที่ยวมาสัมผัสกับกิจกรรมต่างๆ แบบครบรส ซึ่งงานก็จะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงเจ็ด มิถุนายนนี้ และก็ไปพร้อมภาพนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ